สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาการหาอ่านำแนวทางค่ะเซียนสกลคนหนองหานนะคะ เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะเซียนสกลงวดที่ผ่านมากะ อ่าบ่ปังเนาะค่ะงวดนี้มาว่ากันไหมค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางเพิ่นโตวินค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นบอกให้วินจับคู่กันเลยนะว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจับไหมนะคะตัววินเพิ่นสำคัญค่ะ เพราะว่าคันเฮาจับเอง มันจะหลายค่ะ มันจะหลายคู่ มันจะเยอะอะค่ะ ก็เลยเพิ่นเลยบ่จับเองเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้คุณผู้ชมจับเอาเอง เพิ่นบ่จับมาให้ค่ะ เพิ่นจับให้น้อยๆคู่เนาะค่ะ จะได้ว่าเอาตัววินไปไปเฮ็ดเอาเองนะคะ เพราะว่าแล้วแต่มักจังซี่นะคะ เพิ่นก็จับแต่ตัวเด่นๆมาให้ ตัวรองของเพิ่นเพิ่นก็จับมาให้ แต่ว่าตัวรองตัวเด่นก็บ่เข้าเนาะค่ะ มันไปเข้าตัววินค่ะ คุณผู้ชม ผู้ใดว่าวินบ่สำคัญมันก็สำคัญอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชม วินแล้วหายาแก้เนาะ <laughs> ค่ะคุณผู้ชมลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานค่ะให้แนวทาง ลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชม ให้ดูกันทุกรอบนะคะ จันทร์พุธศุกร์ค่ะ คุณผู้ชมแล้วก็มีรัฐบาลไทยอีกนำค่ะ รัฐบาลไทยของเพิ่นกะ ปังนะคะ คุณผู้ชมของเซียนสกลค่ะ ตามเบิงเด้อค่ะ คุณผู้ชม ตามให้เบิงตามไปให้สุดๆซะก่อนค่ะสิได้รู้ว่า ปังหรือไม่ปังเนาะค่ะคันเฮาบ่ตามสุดๆเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่ามันสิหลุดหรือบ่หลุด หรือว่าสิปังหรือบ่ปังเนาะค่ะ คุณผู้ชมต้องตามดู ตามดูจะได้รู้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางทางช่อง จินตนา Channel ค่ะ เฮ็ดมาแปดเดือนแล้วค่ะ คุณผู้ชม แปดเดือนนี้ยังไม่มีความสำเร็จเลยนะคะก็นำแนวทางคุณผู้ชมมาเบิ่งกันม่วนๆซื่อๆค่ะ อ่าบ่ปังก็บ่บ่ปังบ่ดังก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ คุณผู้ชมขอให้แนวทางเข้าก็พอค่ะ คันแนวทางเข้ามันก็พอเดินต่อเนาะค่ะ คุณผู้ชมกำลังใจก็พอมีเนาะ แต่ถ้ามันบ่ปังกำลังใจก็หดหู่ไปนำค่ะ คุณผู้ชม หดเหี่ยว เหี่ยวแห้ง <laughs> เหงาเศร้าไปนำกันค่ะคันแนวทางบ่เข้าเนาะก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะสิ อ่า ปังหรือบ่ปังขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะคันเพิ่นเอามาให้ก็ ก็จากการคำนวณแล้วคันให้มาแล้วคันบ่ปังก็คุณผู้ชมเบิ่งเอาบ่มักก็คือบ่บ่จัดเนาะค่ะบ่มักก็ผ่านไปค่ะ คุณผู้ชม มันเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ แต่ถ้ามักก็จัดเลยค่ะ คุณผู้ชม พิจารณาไปค่อยๆไปค่ะคุณผู้ชมมันไม่ได้มีรอบเดียวนะคะจันทร์พุธศุกร์มันมีตั้งสามรอบค่ะคุณผู้ชมอาทิตย์หนึ่งนะคะเบิ่งให้ม่วนให้เพลินนะคะคุณผู้ชมดูให้ความเพลิดเพลินดูให้เป็นนะคะคุณผู้ชมต้องใช้สติด้วยนะคะประกอบไปนำนะคะคุณผู้ชมบ่แม่นว่ามักแล้วก็อุ้ยนำเอานำเอานะคะคุณผู้ชมต้องเผื่อนำค่ะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเด้อค่ะคุณผู้ชมให้เบิ่งให้ม่วนค่ะให้มาลุ้นกันซื่อๆค่ะลุ้นก็ลุ้นเอาคำว่าลุ้นคือลุ้นให้ม่วนเด้อค่ะคุณผู้ชมบ่แม่นลุ้นให้หัวซักหัวขวมเด้อเอาค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็เป็นวินวินค่ะมื้อนี้วินคักเลยกินยาแก้แพ้ค่ะคุณผู้ชมบ่มีฮอดเสียงสิเว้ากะลงแนวทางให้คุณผู้ชมอย่างลุยๆอย่างแบบลุยแบบเมื่อยก็เฮ็ดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะอยากให้คุณผู้ชมปังอยากให้แนวทางไม่ไม่พลาดอยากให้แนวทางมาทุกรอบอะค่ะเราก็อยากลงทุกรอบให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะจินตนาจะอยู่สถานที่ใดก็ถ่ายถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะมื้อนี้ก็มาโรงพยาบาลค่ะคุณผู้ชมธัญรักษ์อุดรธานีค่ะพาคนป่วยเขาเจ้ามาส่งนะคะว่าไปตามค่ะคุณผู้ชมน้ำจิตน้ำใจเราคนไทยเนาะค่ะแบ่งปันกันไปค่ะคุณผู้ชมเพิ่นน้ำซึ่งพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามื้อหน้าค่ะเทื่อมีบุญวาสนามีค่ะเทื่อเฮาได้ใช้เวรใช้กรรมในการรับใช้คนเนาะค่ะการรับใช้มันไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณผู้ชมนะคะบ่ได้หนักหนาหรอกก็คือเสียเวลาแน่เท่านั้นค่ะเวลาเดี๋ยวมันมันก็ยังมีมาอีกค่ะคุณผู้ชมแต่โอกาสดีๆที่ให้เราทำบุญทำทานไปเนี่ยมันบ่มีเนาะไปวัดก็ยังบ่ได้เฮ็ดดีนำซอยเหลือคนดอกล่ะจินตนาว่าค่ะเพราะว่าน้ำจิตน้ำใจเนาะค่ะที่มีต่อกันมันดีค่ะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่ดีที่สุดก็คือน้ำจิตน้ำใจนี่แหละค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมบอกไปหลายก็หลายเนาะค่ะเนาะก็ไปเบิ่งแนวทางค่ะลาวพัฒนาของเซียนสกลคนหนองหานวันจันทร์นะคะวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะว่าจะเป็นจังไดก็ไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้ขอให้ปังนะคะขอให้หมานขอให้รวยทุกคนค่ะที่เข้ามาดูขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะเซียนสกลค่ะเซียนสกลวิ่งหกกับสี่เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมวิ่งหกกับสี่นะคะค่ะแล้วก็จับตัววินค่ะมีศูนย์แปดเก้าสามค่ะเพิ่นว่าให้รูดบนรูดบนนะให้รูดหกค่ะรูดล่างนะให้รูดศูนย์ค่ะคุณผู้ชมล่างให้รูดศูนย์หกรูดหกเอ้ยบนรูดหกค่ะ ค่ะมีตัววินค่ะคุณผู้ชมศูนย์ แปด เก้า สามเป็นตัววินวินกันกับหกกับสี่นะคะคุณผู้ชมงวดเมื่อกี้เพิ่นกะศูนย์ สองเพิ่นให้วินกับเข่าอยู่ค่ะ แล้วก็เด่นค่ะคุณผู้ชมจับคู่เด่นให้มีหก สี่ หก แปด หก เก้าค่ะแล้วก็ตัวรองมีสี่ศูนย์ สี่แปดแล้วก็แปดศูนย์ค่ะสามตัวมีสามหางค่ะคุณผู้ชมมีหก สี่เก้า แปด สี่เก้าแล้วก็แปดหกสี่ค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเพิ่นถ้าถ้าจับวินกันค่ะคุณผู้ชมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะคะสี่ศูนย์ สี่สามเอ้ยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย กะจะเข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมขั้นจับวินกันเอาค่ะจินตนาก็บอกว่าของเพิ่นมักแบบ อ่าเข้าตัววินเนาะค่ะเพิ่นบ่จับคู่ให้ค่ะบางตัวค่ะก็จังหกสี่สิเพิ่นแทนที่สิจับหกศูนย์สิเพิ่นก็จับหกสี่ก่อนเนาะค่ะเราทางล่างก็จับบ่เบิดจังซี่นะคะคุณผู้ชมจับเอาเองเลยค่ะแต่สามก็บ่มีเก่ามีแค่คู่เดียวคือหกเก้าค่ะสี่เก้าไม่มีค่ะคุณผู้ชมจับใส่เอาเด้อค่ะเอาค่ะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางดูให้เพลินดูให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณเจ้าของแนวทางค่ะเซียนสกลคนหนองหานที่ให้แนวทางมาวางทางช่องค่ะแล้วก็ให้คุณผู้ชมหมันๆปังๆกับแนวทางของเซียนสกลคนหนองหานวันนี้ด้วยนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ทุกคนนะคะที่กดไลค์ให้กับจินตนาเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะขอให้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ